ลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับพี่น้อง เมื่อนี้เกษตรตามฝันพาพี่น้องมาเบิ่งแตงโมนะครับ พี่น้อง ที่เน่าเสียนะครับ พี่น้อง อ่าเกิดจากสาเหตุอีหยังนะครับเฮาก็สิมาวิเคราะห์กันนะครับ แตงโมเน่าก็เกิดจากหลายสาเหตุนะพี่น้อง อ่าแตงโมบ่สมบูรณ์นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นอ่ามีเชื้อราเขาทำลายนะพี่น้อง หรือว่าครับผมพี่น้อง ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่สุดนะครับ ในกรณีที่มันเน่าแบบนี้นะครับ นั่นก็คือ อ่า แมงวันทองมาเจาะครับพี่น้อง แมงวันทองนี่เขาจะมาวางไข่ไว้นะครับ พี่น้อง แล้วก็เอาอันตูดแหลมๆของเขานี่จิ้มผลแตงโมแล้วก็วางไข่ไว้ตอนแตงโมเป็นหน่วยน้อยๆซ้ำโป้มือนะพี่น้อง ครับ หลังจากนั้นมันก็จะอันฟักตัวอยู่ในหันละพอแตงโมใหญ่ขึ้นมาได้จักน้อยนึงเลย พอหนอนเขาอัน อาจจะเริ่มเติบโตแล้วเขาก็จะกินเนื้อทั้งในนะครับ พี่น้อง ระบาดแตงโมแตงโมเฮามันสิเน่าอยู่ทั้งในนะครับ พี่น้อง อ่าก็เฮาสิหูโตมันก็เน่าเสียไปแล้วนะครับ ลักษณะนะครับ มันจะเป็น อ่าเบมๆพี่น้อง กดลงสิเป็นเบมๆนะครับ พี่น้อง อ่าถ้าเป็นการทำลายแบบเชื้อรานะครับถ้าเฮาพลิกเอาด้านล่างขึ้นมาจังซี่นะพี่น้อง มันจะ อ่าเป็นเน่าซ้ำๆนะพี่น้องเหมือนแตงโมที่เฮาทิ่มไว้หลายๆมื้อนะครับ แล้วก็สิมีเส้นใยขาวๆนะครับ ของอ่าเชื้อรานะครับ คุ้มแล้วก็เป็นซ้ำๆอ่า เปลือกบางแล้วก็เห็นเป็นเนื้อทั้งในแดงๆนะครับนี่ อ่าตัวนี้แตงโมนี่ใกล้สุกแล้วนะครับ อาจจะบ่แม่นว่าสุกย้อน อ่าถึงเวลาเขาดอกขายว่าถ้าเขาโดนแมลงทำลายนะครับ เขาจะเร่งสุกของตัวเขาเองนะพี่น้อง เขาจะเร่งสุกเพื่อจะให้เมล็ดที่อยู่ภายในนี่ อ่าสุกแก่นะครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่ก็คือเหตุผลในการ อ่าเร่งสุกของแตงโมหน่วยนี้นะพี่น้อง ครับ อันนี้ อันนี้ถ่ายได้เลยนะครับ พี่น้องว่า แมลงวันทองนี่มาจ่อไว้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาสีเน่าทั้งในนะครับ พี่น้อง นะ ครับผมนี่ อาการของ พี่น้องเห็นนอนไหมครับ โอ้โฟกัสก่อน พี่น้องเห็นนอนไหมครับนั้น นี่นะครับที่ผมวางนี่คือ แมลงวันทองนะครับเขาจะเอาตูดว่างไข่ไว้นะครับ พออันเขาฟักมาเป็นตัวหนอนหนอน ลูกของเขานะครับลูกของแมลงวันทองนี่ครับเขาก็จะ เจริญเติบโตแล้วก็กินอัน เนื้อด้านในของแตงโมนะครับ นี่เห็นนะครับตัวหนึ่ง ครับผม อ่าโหดร้าย ขาทิมนะครับ พี่น้องบีบหัวแตกโหลด ครับผม ปกติ เขาสิว่างไข่เด หลายอยู่นะครับพี่น้อง อย่างที่ผมบอกครับหนึ่ง วันทองตัวหนึ่งนี่สามารถวางไข่ได้ หลายนะครับ นี่ครับเกิดจากแม่เดียวนะครับนี่ อ่า ถ้าเป็นแบบชีวภาพเฮานี่ก็ต้องดูพ่นพวกอ่า น้ำน้ำมักที่มีกลิ่นฉุนนะครับเพื่อไล่ตัวแม่บ่ให้มาวางไข่นี่พี่น้อง ครับผมน้ำส้มควันไม้นะครับ แล้วก็รวมด้วยกับกับดักนะครับ กับดักแมลงวันทองนะครับพี่น้องเสิร์ชหาใน YouTube ก็ได้ เพื่อบ่ให้เขามาวางไข่นะครับพี่น้อง เห็นบ่ เอาปลูกมาแต่รู้จากหน้านี่ถ้าเฮาบ่อันเบิ่งนี่ครับ ถ้าปลูกแบบอินทรีย์นี่มันบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกพี่น้อง หมายความว่ามันก็ต้องมี อ่าหน่วยที่ หลุดรอด โดนแมลงเจาะไปบ้างนะครับพี่น้อง ครับเฮาก็อย่าไปซีเรียสนะครับเพราะเฮาเน้นบ่ ใส่สารเคมีนะพี่น้องเห็นบ่ เพียบเลยนะครับ เน่าทิ่ม ครับ เพียบเลย เขาวางไข่ไว้ตั้งแต่ตอนนั้น เป็นลูกน้อยๆนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นเปลือกที่เปลือกหนาแล้วมันเจาะบ่ได้นะครับพี่น้องเขาวางไว้แต่ตอนน้อยๆผลเปลือกบางๆนะครับ ครับ วิเคราะห์ถือว่าครับพี่น้องเบิ่ง หนอนแมลงวันทองนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเห็นชัดๆนะครับ ครับผมกะผู้ใดสิปลูกแตงโมเนี่ยก็ อย่าลืมโรคชนิดนี้ไปเด้อครับพี่น้องเป็นโรคหรือแมลงศัตรูพืชชนิดนี้นะครับของแตงโมนะพี่น้อง ครับผม ครับ กะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับผม